เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะจากประเทศสวีเดนนะคะ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม 7 สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนมาประเทศสวีเดน
ข้อ 1 การรับประทานอาหารของคนที่นี่เมื่อมีแขกมาที่บ้านจะไม่มีการชวนทานข้าวนะคะเขาก็จะรับประทานอาหารต่อหน้าแขกโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดเพราะมันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่
และ
ข้อ 2 คนสวีเดนรักและเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวมาก โดยเฉพาะพื้นที่ส่วนตัวในที่สาธารณะ เขาจะไม่ยืนเบียดหรือนั่งติดกันในระยะประชิดตัว เช่นบนรถเมล์หรือ
ในที่สวนสาธารณะ
ข้อ 3 การฉลองเทศกาลกลางฤดูร้อนหรือเรียกว่า Midsommar ซึ่งจะมีการเต้นรำและร้องเพลงรอบเสาที่ประดับไปด้วยใบไม้และดอกไม้ที่สวยงาม
รอบ ให้ความรู้สึกอบอุ่นและสนุกสนาน
ข้อ 4 ขนมหวานที่เด็กๆรอคอยเฉพาะวันเสาร์นั่นก็เพื่อสุขภาพปากและฟันของเด็กๆ หากเด็กๆกินทุกๆวัน ฟันผุจะต้องถามหาแน่นอน ข้อ 5 ทัศนคติเกี่ยวกับความพอดี ซึ่งคนที่นี่เขาจะไม่โอ้อวดเกี่ยวกับภาพลักษณ์ภายนอก ไม่ว่าคุณจะมีนู่นนั่นนี่ คุณจะรวยหรือคุณจะจน เขาไม่สนใจค่ะ
และข้อ 6 การพักเบรกดื่มชากาแฟหรือที่เรียกว่า fika
ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญสำหรับการพักเบรกในชีวิตประจำวันของการทำงาน
และคนทำงานก็จะได้รับการผ่อนคลายในช่วงเวลานี้
และข้อสุดท้ายการเหน็บ snus มันก็คือถุงเล็กๆ ที่บรรจุผงยาสูบใช้เหน็บใต้ริมฝีปากค่ะซึ่งจะเหน็บกันทั้งหญิงทั้งชาย
ค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ